เสาไฟอยู่หน้าบ้านจะเป็นอะไรไหมครับ เป็น มึงมีไฟฟ้าใช้ไง มันจะเป็นอะไรล่ะ เสาไฟอยู่หน้าบ้าน มึงก็มีไฟใช้ หรือมึงไม่อยากมีไฟใช้ มึงให้จากการไฟฟ้ามาถอดออกไป มันจะเป็นอะไรล่ะ ไฟฟ้า เสาไฟอยู่หน้าบ้านมันจะเป็นจะตายหรือไง มึงมีไฟใช้ก็ดีแล้ว มึงย้ายได้ไหมล่ะย้ายไม่ได้ย้ายไม่ได้มันก็ต้องทำใจอ่ะ มันจะมีผลอะไรล่ะ เอาราวตากผ้าไว้หน้าบ้านจะมีโรคมีภัยครอบครัวไม่เป็นสุขหรอครับเกี่ยวอะไรกัน มึงจะไม่มีสุขเพราะราวตากผ้าได้ยังไงเดี๋ยวมึงตอบกูสิ ขอเหตุผลหน่อย มึงเอาราวตากผ้าไปวางหน้าบ้านมันจะมีผลยังไงทำให้ชีวิตมึงลำบากเพราะอะไร อะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัย คนเรามันจะมีความทุกข์มันต้องมีเหตุปัจจัยของความทุกข์ คนเรามันจะลำบากมันต้องมีเหตุปัจจัยของความลำบากไม่เกี่ยวกับราวตากผ้าเลย ถ้าราวตากผ้ามันสามารถทำให้ชีวิตมึงมีความทุกข์ได้แสดงว่าราวตากผ้ามันฉลาดกว่ามึงนะ มึงควรยกบ้านให้ราวตากผ้าอยู่ แล้วมึงออกไปอยู่ที่อื่น หมอดูที่ไหนมันพูดว่าเนี่ยกูอยากจะเอากระโถนตีปากหมอดูคนนั้นเหลือเกินราวตากผ้าหน้าบ้านทำให้มีความทุกข์ทำให้อยู่ลำบาก แหมอีหมอดูพวกนี้นี่นะมันน่ากระโถนตีปาก สร้างความเชื่อผิดๆอยากรวยบูชาอะไรดีครับทำงานจ้า ไม่ใช่บูชาอะไรทำงาน แค่คำถามมึงก็ไม่รวยแล้วกูจะบอกให้ ใครที่ตั้งคำถามว่าทำอะไรแล้วรวยนะแค่คำถามมึงมึงก็ไม่มีวันรวยแล้ว บูชาอะไรแล้วรวยอย่างเงี้ย รู้เลยชีวิตมึงไม่มีทางรวยกูบอกเลย สมองเหี้ย